ก็สวัสดีทุกคนที่น่ารักกันด้วยนะวันนี้ก็มาแจกสคริปต์กันอีกเช่นเคยนะครับก็วางสคริปต์ลงไปแล้วก็ run ได้เลยนะครับอันนี้เป็นตัว run F นะครับลิงก์คลิปไปก็ลิงก์ตัว run ก็อยู่ด้านคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็สคริปต์มันขึ้นมาสักครู่นะครับแล้วก็มาเปิด bypass teleport ตรงนี้นะครับจากนั้นก็มาที่เมนูตรงนี้แล้วก็เลือกอาวุธตรงนี้นะครับสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาอันไหนผมเลือกเป็นดาบแล้วกันนะครับแล้วก็เปิด auto farm ไปได้เลยนะครับผมซึ่งความในการฟาร์มก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคเห็นไหมมันก็จะฟาร์มประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ผมก็จะไปฟาร์มมอนทั่วเกาะนะครับผมอันนี้ระยะฟาร์มมอนทั่วเกาะมันไกลเกินไปนะมันก็จะบินออกทะเลไปได้นะแต่ผมขอเปลี่ยนเป็นดาบสองดาบก่อนนะครับผมอืมประมาณนี้ต่อไปก็จะไปฟาร์ม bone ต่อนะครับ ก็เปิดไปได้เลยนะครับฟาร์ม bone ก็ประมาณนี้นะสำหรับความในการฟาร์ม bone นะครับผมนี่ดูได้เลยก็สคริปต์ก็ถือว่าลื่นใช้ได้นะครับ เอ พี เอส อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ประมาณนี้ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับต่อไปแล้วก็จะเอ่อเดี๋ยวสักครู่ปิดฟาร์ม bone ก่อนอยู่ตรงนี้เนาะต่อไปแล้วก็จะไปสอนลงดันนะครับ ลงดันก็จะอยู่ตรงนี้นะเลื่อนลงมาตรงนี้นะเนี่ยเนี่ย dungeon ตรงรูปโล่เนี่ยนะครับแล้วก็มาเลือกผลได้เลยนะครับเลือกผลที่ต้องการได้เลย ผมจะเป็นผลน้ำแข็งแล้วก็กดซื้อชิปแล้วก็กด start dungeon นะครับประมาณนี้นะแล้วก็เปิด สอง อันข้างล่างนี้ถ้าใครอยากทำผลตื่นก็เปิดอันกลางด้วยนะครับผมแล้วก็รอมันลงดันจนเสร็จนะครับผมพอดันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปิดสคริปต์ไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะบ๊ายบาย